สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเราไปดูวิธีทำค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการต้มกะทิ ต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วใส่เต้าเจี้ยวค่ะ สำหรับเต้าเจี้ยวเราจะซื้อมาจากตลาด แล้วก็มาเทน้ำ ให้ผ่านน้ำสักสามรอบนะคะ เพื่อจะได้ลดความเจือจางและความเค็มของเต้าเจี้ยวค่ะ จากนั้นคนให้เต้าเจี้ยวโดนความร้อนให้ทั่วถึงนะคะ แล้วใส่หมูสับค่ะ บี้ให้หมูสับแตกตัวออกจากกันค่ะ แล้วเร่งไฟค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากน้ำปลา แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก ในการหลนเต้าเจี้ยวเราจะชิมไปแล้วก็ปรุงไปนะคะ ขาดตรงไหนก็ให้เติม ชอบตรงไหนก็ให้พอ ใส่หอมแดง สำหรับหอมแดงซอยใส่เยอะๆเลยนะคะ เวลาสุกน้ำหลนเต้าเจี้ยวของเราจะได้หวานๆ เคี่ยวให้หลนเต้าเจี้ยวเหนียวๆเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นให้ใส่พริกหยวกค่ะ พริกชี้ฟ้าสามสี แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่กุ้งสับค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอกไข่ไก่ค่ะ ตอกไข่ไก่แล้วให้รีบคนเลยนะคะ หรือจะตีไข่ก่อนแล้วค่อยเอาลงมาใส่ก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหลนเต้าเจี้ยว ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป หลนเต้าเจี้ยวหมูสับ พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ